ใครมีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหล่ติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาเนี่ยนะอ่าก็ไปเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึงให้เป็นแบบบูรณาการคืออย่างเป็นเป็นอย่างนี้นะอาการเหล่านี้มันเป็นเรื่องอาการเจ็บปวดตึงเมื่อยเสียวนะเกิดจากโครงสร้างร่างกายผิดปกติเนี่ยเช่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งเป็นดานเลยนะเนี่ยเราก็ไปสับลงร่องกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยสับลงนะสับติ๊ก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 เนี่ยนะพอเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วสับมันมากล้ามเองกล้ามเนื้อมันก็จะแยกออกจากกันนะพังผืดมันก็จะหลุดออกพอหลุดออกเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวกเออเข่าข้อต่างๆเนี่ยเราก็ไปเคาะตรงปลายของกล้ามเนื้อให้ติดกับกระดูกนะเขาเรียกเอ็น tendon นะครับเอ็นตัวนี้มันบิดพลิกอยู่นะเขาเรียกเอ็นพลิกนะฮะถ้าภาษาพื้นบ้านนะครับอ่ามันก็ทำให้เนี่ยเลือดลมระหว่างข้อกับกระดูกนะฮะกระดูกกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันผิดปกติไปเราก็ไปเคาะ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 แล้วมันจะเจ็บมากๆเลยแล้วแล้วเราก็ความเจ็บมันก็ค่อยลดลงลงแล้วก็จะหายแวบไปที่มันหายเพราะเลือดมันเดินสะดวกลมมันไหลเวียนสะดวกมันก็หายแล้วนะเพราะนั้นใครอยากเจอทีมงานของโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพรที่